สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราเป็นตัวแทนจาก
อ่าฮะ
The Star
ครับผม
ครับผม
ค่ะ
ตัวแทนจากโปรเจกต์ 10 Years of Love นะฮะ
ใช่ครับ
ใช่แล้ว
วันนี้เนี่ยเรามาทำอะไรกันที่ช่อง GMM Music จ๊ะโดม
วันนี้เรา
ก็
จ๋า
มาเรียกน้ำย่อย
นดจ๋า
ถูกต้องครับเป็นแบบว่าเป็นตัวแทนมาแล้วก็มา
อ่าฮะ หิวเหรอ
ไว้ <laughs> มาร้องเพลงเอาเพลงมาฝากกันนะครับเป็นการอุ่นเครื่องเตรียมตัวไปเจอกันในคอนเสิร์ต
ครับ
10 Years of Love
ครับ
ใช
The Star in Concert ครับผม
่ ค่ะวันนี้เราก็มาร้องเพลงในช่วง GMM Music Close Up
ครับผม
ครับ
ทางช่อง Live at G
ใช่
ครับผม
อืมฮึ
เตรียมความพร้อมแค่ไหนครับ
พร้อมไหม อ่ะเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมเต้เต้เตรียมพร้อม
เตรียมความพร้อมแค่ไหนครับ
ครับความพร้อมตอนนี้ก็ไปเรื่อยๆครับประมาณ
แค่ไหน
70% แล้วสำหรับคอนเสิร์ต
ครับ
เราก็ซ้อมกันเรื่อยๆครับซ้อมกันเรื่อยๆเหมือนกันใช่แล้วก็อันนี้เป็นการเรียกน้ำย่อย
ครับ อ่าฮะ
เพื่อเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับคอนเสิร์ตวันที่ 27 28 29 นี้
แล้วถ้าการเตรียมพร้อมของวันนี้ล่ะ พร้อมขนาดไหน
โอ้ยพร้อมมาก
เต็มร้อย
อ่า
เพราะเดี๋ยวต้องเล่นแล้วต้องพร้อม
ใช่
อีกกี่นาทีนี้เอง
ไม่พร้อมไม่ได้แล้วนะ
ไม่ได้
ใช
ใช่
จะ
่
นี่แหละต้องการคำนี้แหละครับผมมุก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 เป็นไง
ขึ้นแล้ว
ค่ะ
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 ค่ะ <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะค่อนข้างตื่นเต้นก็
วันนี้ตื่นเต้นวันนี้ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นอ่ะ
โถน่ารักอ่ะ
พี่เชื่องั้นพี่เชื่องั้น
น่ารักน่ารักแล้ววันนี้เนี่ยจะไปร้องเพลงให้ทุกคนฟังเนี่ยพร้อมใช่ไหม
พร้อมค่ะพร้อม
ครับผมแล้วถ้าเกิดคอนเสิร์ตวันที่ 27 28 29 เตรียมพร้อมขนาดไหนแล้ว
พร้อมกว่าค่ะ100%ทุกเวลาค่ะ
โอ้โห นี่เต้ดูตัวอย่างน้องไม่มี 70 นี่100เลย
เห็นไหม เดี๋ยว
เออ
ถามน้องเตรียมน้องด้วย <laughs> บอกน้องด้วย
โอเคโอเคครับ
โอเคครับ
ค่ะ
ความพิเศษมี
โหแน่นอน
คือ
แน่นอนความพิเศษมีแน่น่อนครับใช่
ใช
ครับ
เพราะว่ารวม 50 ชีวิตนะคะ จาก 10 ปี The Star ตั้งแต่ปีที่ 1 เลย
ครับ
ยันปีที่ 10 นะคะ
ใช่ครับ
ก็มากมายหลายชีวิตมาก
ใช่ครับจริงๆผมว่าหลายๆคนน่าจะคิดถึงพี่ๆเดอะสตาร์หลายๆคนด้วยที่แบบอาจจะไม่ได้เจอนานแล้วอย่างพี่
ครับใช่
อืม
สนอะไรเงี้ยก็ครั้งนี้ก็จะมาได้มาขึ้นเวทีด้วยกัน
ใช่
ถูกต้อง
ครับอย่างพวกเราเองก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นที่จะได้เจอพี่ๆเหล่านี้ด้วย
ใช่
ใช่ และยังจะมีการ
อ่า
featuring ระหว่าง The Star หลาย ๆรุ่น
ใช่
ถูกต้อง
ด้วยนะคะ
คือเรียกได้ว่ามีหลาย part มาก
เป็นการพบปะ
ใช่
ใช่
ครับพอมีหลาย
ครับ
part แล้วเราก็จะทำทุกๆ part ออกมาให้พิเศษมากครับผม
ใช
ใช่ค่รับ
มีหลาย part เพราะว่า The Star เราก็มีหลาย character
ใช่ครับ
ใช่ใช่
บางคนก็เต้นอย่างพี่โดมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
บางคนก็สายร้องอย่างกั้ง
เออ เอาเป็นว่าได้รับความอบอุ่นแน่นอน
อะไรอย่างงี้ เออ
ได้ครับ
นะฮะก็ทุกอย่างเนี้ยจะบอกว่าคอนเสิร์ตเนี้ยเป็นคอนเสิร์ตที่เราได้ทำสิ่งที่เรารักนะครับผมแต่ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขไปกับเรามาก
อืม ใช่ และที่สำคัญเล่น 4 ชั่วโมงเลยจัดเต็มมาก
ถูก
ๆโอ้โห
ใช่
ต้องเพราะนั้นก็คนที่มีบัตรผมถือว่าคุ้มมากๆ
คุ้มมาก
ใช่ครับ
คือ4 ชั่วโมงเนี่ยคือแบบว่าได้ดูทุกอย่างเลยร้องเล่นเต้นโอ้โหมีทุกอย่าง
แสดง
ถูกต้องมีทุกอย่างครับได้เจอกันแน่นอน
ครับ รับรองลุกไปไหนไม่ได้แน่นอน
เพราะอะไรคะ
ฝากอยาก
เดี๋ยวกระแทก
จะเข้ารายการ
ครับ
เข้าเลยครับ
ค่ะ
ครับคอนเสิร์ตครับ ฝากคอนเสิร์ตฮะคอนเสิร์ตก็จะมีวันที่ 27 28 29 มิถุนายน
ครับ
ครับผม
นี้นะครับ ก็ใครที่ยังไม่มีบัตรไปหาซื้อได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาครับผมใช่
เมเจอร์ใช่แล้วตอนนี้บัตรเหลือแค่วันที่ 27 เท่านั้น
27ใช่
ครับ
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 ผมก็สนใจก็ไปหาซื้อบัตรกันได้ แล้วก็คนที่มีบัตรแล้วก็ไปเจอกันนะครับที่
ครับ
Impact Arena นะ
ครับ ครับแล้วก็
ใช
ครับก็
อัล่บั้มครับ อัลบั้ม 10 Years of Love ครับ
ครับ
ในนั้นก็จะมีเพลงของใครบ้าง
ใช่แล้ววางแผนแล้ว
มี
มีเพลงของทุกคนเลย เพราะว่าพวกเราร้องด้วยกันหมด
เออใช่
มีอยู่เพลงหนึ่งที่ร้องด้วยกัน
ใช่
50 ชีวิตเลยนะคะ
ครับ
รักของฉันนั้นคือ
แล้วก็มีเพลงเดี่ยว ด้วย
ครับผม
เธอ
อ่า
แล้วก็จะมีซิงเกิลเดี่ยวของแต่ละคนด้วย
ใช่แล้ว
ครับ
อย่างของพี่โน้ตของพี่โดมของน้องกั้งอะไรอย่างนี้
อ่า
ครับ
ของเต้
ของเต้เองด้วย
ค่ะ
ด้วย
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ก็หาซื้อกันได้นะครับ
มันก็ ฝากด้วยแล้วกันครับ
ใช่ค่ะ
จัดเต็มแน่นอนนะคะ
ครับผม
จัดเต็มแน่นอน
เต็มค่ะ